นักแสดงติดดิน โกสินทร์ ราชกรม เปิดท้ายกระบะขายส้มฝาง ทำแฟนๆ ชื่นชม เรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มที่ติดดินไม่ห่วงหล่อ ไม่ยึดติดกับความเป็นดาราดังสำหรับโกสินทร์ ราชกรม ที่แฟนๆ จะเห็นภาพการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ในวันว่างไม่มีงานละคร ก็จะเห็นหนุ่มคนนี้ไปนั่งขายของจากสวนของพ่อตาแม่ยายที่ตลาดเล็กๆ ซึ่งก็คือกาดนัดแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ไปบ่อยจนแม่ค้าที่ขายของแถวนั้นคุ้นหน้าคุ้นตา อย่างดี เรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มที่ติดดินไม่ห่วงหล่อ ไม่ยึดติดกับความเป็นดาราดังสำหรับโกสินทร์ ราชกรม ที่แฟนๆ จะเห็นภาพการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ในวันว่างไม่มีงานละคร ก็จะเห็นหนุ่มคนนี้ไปนั่งขายของจากสวนของพ่อตาแม่ยาย ที่ตลาดเล็กๆ ซึ่งก็คือกาดนัดแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ไปบ่อยจนแม่ค้าที่ขายของแถวนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดี ล่าสุด โกสินทร์ ราชกรมทำเอาแฟนๆ ใจฟูอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพตอนที่ไปนั่งท้ายรถกระบะขายส้มฝางริมถนนแบบชิวๆ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า อุดหนุนส้มฝางของอ้ายด้วยนะครับ และโพสต์ภาพเพิ่มเติม เขียนข้อความ ขาก็เจ็บ ส้มก็ต้องขาย ก่อนจะโพสต์คลิปบรรยากาศ ตอนลูกค้ามาซื้อส้มที่ท้ายรถกระบะ และเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณลูกค้าทุกท่านจากใจอ้าย ส่องคอมเมนต์ก็มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ พ่อค้ารูปหล่อก็ยิ่งขายดี มื้อแลงขายอีกบ่อ้าย สิไปอุดหนุน พ่อค้าหล่อ หวานไม่หวานก็ซื้อเนอะ พ่อค้าส้มหล่อคัก หวานบ่หวานก็ซื้อพ่อค้าหล่อคัก ไม่ได้ไปเล่นละครแล้ว ขยันแล้วก็หล่อด้วยจา อ้ายเฮ็ดทุกอย่างจริงๆ จา เป็นต้น